พาพี่น้องไปเก็บเห็ดครับ ฤดูกาลแรกของปี สันครับคุณนะ หมอก หมอกลงหนาจัดเลยฝนตกคืน ขึ้นเขาพี่น้องไง หกจังครับพี่น้องฝนกระตกบัดเนี่ย ฝนกระตกแล้ว สันคักเลยครับคุณนะ ทางขึ้น ไปต่อไปครับยังบ่ฮอดป่าเห็ด สวัสดีพี่น้อง เฮาก็ขึ้นมาฮอดป่าเห็ดแล้วครับ โอ้เห็ดเฒ่าหมด ฝนมันตก นี่ก็เป็นเห็ดปวกครับ เห็ดปวกเฒ่า กินได้บ่พี่น้อง นะ เฒ่าหมดแล้ว ไหนมาเอาแน่นี่ไหน เบิ่งดูพี่น้องเฒ่าที่หมดนะ นั่นดอกนึงอยู่ใต้ เห็ดปวกเลยพี่น้องเอ้ยเฒ่าที่หมด มันจะขึ้นมาเอา เฒ่าแล้ว มีแต่ดอกบานๆพี่น้องพุ่นนะ ฝนมันตกใส่เนาะ ไปหาเรื่อยๆสวัสดีครับพี่น้อง หมอกลงหนาครับ เห็ดกะ พอได้เก็บอยู่ หนีโควิดหนีโควิดมาเข้าป่า เนี่ยพี่น้องเห็ดก็ได้ บรรยากาศฝนตกลินๆครับผม นี่พี่น้องเห็ดก็ได้ ฝนมันตก สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ แล้วมื้อหน้าผมจะมานอนป่าให้เบิ่งเพิ่นแล้ว ใช้ชีวิตในป่าเบิ่ง หนีโควิดหนีโควิดสวัสดีครับ